สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ BeyondWealthDaily นะคะ ที่จะเป็นการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ยังคงปิดในแดนบวกโดย S and P ห้าร้อย ก็แตะที่ระดับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะ แล้วก็สัญญาณทางเทคนิคนะคะ บ่งชี้ว่าอาจจะทะลุที่ หกพัน จุดได้ในระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดแรงขายได้นะคะ จาก Elliott Wave นะคะ ที่ก็บ่งชี้ว่า S and P ห้าร้อย ค่ะ มีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่อีกครั้งในระยะสั้น ทั้งนี้ค่ะ ปัจจัยบวกที่ทำให้เชื่อว่า Index ณ ปลายปีนะคะ จะเร่งตัวขึ้นจากนี้ ก็คือการกลับมาของทรัมป์นั่นเองนะคะ ในเรื่องของนโยบายการลดภาษีในประเทศอีกทั้งการซื้อหุ้นคืนนะคะ หรือการ buy back โดยก็จะส่งผลบวกต่อ เอ่อ กลุ่มหุ้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของ Cyclical นะคะ โดยเช่นกลุ่ม เช่นธนาคารนะคะ ที่ earning ในไตรมาสที่ผ่านมาค่ะ มีการเพิ่มขึ้นมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แตะที่ระดับ สองแสน ล้าน Dollar รวมถึง Growth Stock นะคะ แล้วก็ Cryptocurrency ค่ะ ที่ล่าสุดเช้านี้ก็ Bitcoin แตะที่ระดับ แปดหมื่น Dollar ไปแล้วค่ะ ซี เอฟ ที ซี Option นะคะ ยังคง bullish นะคะ สำหรับตลาดหุ้นนะคะ ทั้ง การลงทุนจากทั้งสถาบันแล้วก็รายย่อยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีการลองตัวของบอนด์ที่เป็น duration ในระยะยาวนะคะ ที่เชื่อว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่ง ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีการ short ตัวบอนด์ระยะสั้นนะคะ จากโอกาสที่การลดดอกเบี้ยที่ยังคงมีอยู่ค่ะ ตลาดก็ยังคงจับตากับการลดภาษี แล้วก็การเพิ่มกำแพงภาษีของจีนกับจีนนะคะ ของทรัมป์นะคะ โดยการลดภาษีค่ะ จะทำให้เงินเฟ้ออาจจะเร่งตัวขึ้นมา ส่งผลให้ แต่ก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะเป็นแรงกดดันให้ดอกเบี้ยค่ะ หรือว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยชะลอตัวลงไปบ้างนะคะ ในปีหน้า โดย consensus ล่าสุดค่ะ ยังคงชี้ว่าจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ และในปีหน้าจาก หก ครั้งเหลือที่ สาม ครั้งค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวเลข ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐนะคะ ที่น่าจับตาก็คือเงินเฟ้อในวันพุธนะคะ โดยตลาดยังคงให้น้ำหนักไม่ได้ต่างจากเดือนที่ผ่านมารวมถึงตัวเลข พี พี ไอ แล้วก็ Retail Sale ในวันศุกร์ค่ะ ค่าเงิน Dollar นะคะ มีการแข็งค่าขึ้นมาแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าศูนย์ นะคะ ส่วน bond yield ค่ะ ยังคงเป็น Blue Flattening นะคะ ที่ยังเอื้อต่อการเข้าลงทุนในกลุ่ม Growth Stock แล้วก็ Cyclical ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ แล้วทรงตัวและราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ปรับตัวลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เอเชียเช้านี้อาจจะเผชิญแรงกดดันจาก Dollar ที่แข็งค่านะคะ ส่งผลให้ส่งผลต่อ fund flow นั่นเองนะคะ โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าเอเชียเนี่ยถือว่าเป็น best performance เลยนะคะ ที่ปรับตัวบวกกว่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ CSI สามร้อยเนี่ยบวกมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากความหวังเรื่องของจีนจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เฟดลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ ส่วนการประชุมของจีนนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ยังคง เอ่อ refinance ตัวของหนี้รัฐบาลอยู่นะคะ ที่ประมาณ สิบ trillion หยวน แต่ก็ไม่ได้มีการออกมาตรการใหม่ๆ ก็อาจจะทำให้ นักลงทุนเนี่ยผิดหวังนะคะ การรวมถึงการกลับมาของทรัมป์นะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยจีนอาจจะต้องมีการเตรียมตัวสำหรับนโยบายที่จะใช้ในปีหน้าเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าจีนอาจจะต้องมีการวางแผนสำหรับตัวของ tariff หกสิบเปอร์เซ็นต์ในปีหน้าในขณะเดียวกันตอนนี้ค่ะ ก็อาจจะค่อยๆ ทยอยกระตุ้นเศรษฐกิจไปนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยไอ้ความไม่ชัดเจนเรื่องของ tariff เนี่ยก็กดให้การลงทุนทางตรงหรือ เอฟ ดี ไอ จากต่างชาตินะคะที่มาลงทุนในจีนก็มีการชะลอตัวลงมา แต่อย่างไรก็ตามค่ะนักเศรษฐศาสตร์ยังคงเชื่อว่าอาจจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดเงินทุนสำรองของธนาคารนะคะของจีนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมภายในปีนี้ และอาจจะมีการเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นนะคะเป็น สามสิบห้าจุดห้าสอง ล้านล้านหยวนนะคะ ก็จะทำให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถออกพันธบัตรได้เพิ่มเติมอีกประมาณ หก ล้านล้านหยวนนะคะใน สาม ปี และรวมถึงการใช้โควต้ารัฐบาลพิเศษอีก สี่ ล้านล้านหยวนใน ห้า ปี วัตถุประสงค์ก็เพื่อกระตุ้น consumption ในประเทศนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเลขจีนนะคะในสัปดาห์นี้ก็จะมีวันพุธที่จะมีการประกาศ loan growth และวันศุกร์ค่ะ จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญไม่ว่าจะเป็น Fixed Asset Investment Industrial Production นะคะ Retail Sale นะคะ โดย Consensus ยังคงชี้ว่าจะขยายตัวขึ้นค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีการย่อเราก็ให้ Buy on dip อยู่นะคะ โดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ส่วนตลาดหุ้นจีนยังคงเน้นการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่าการลงทุนในระยะยาวค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ